PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเกี่ยวกับกระบวนการสำคัญมากๆ ในการผลิตยาชีววัตถุนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่กระบวนการปลายน้ำหรือ downstream processing ที่เรียกสั้นๆว่า DSP ค่ะ
สวัสดีครับ
คือหลังจากที่เราเพาะเลี้ยงเซลล์เสร็จในกระบวนการต้นน้ำเนี่ย เราจะได้ของเหลวข้นๆ ที่เรียกว่าเป็นซุปเลยก็ได้นะคะ
ครับผม เป็นซุปที่มีทุกอย่างปนกันอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่ง DSP นี้ก็คือขั้นตอนที่จะเปลี่ยนซุปข้นๆ เนี่ย ให้กลายเป็นยาที่บริสุทธิ์มากๆ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วย เหมือนเราต้องไปร่อนหาเพชรเม็ดเล็ก ๆ จากกองทรายใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าวิศวกรเคมีหรือวิศวกรกระบวนการเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรกันบ้าง ในการแยกเจ้าตัวยาออกมาจากสิ่งปนเปื้อนอื่น ๆ ที่มันแย่ๆไปหมดในซุปตั้งต้นนะคะ
ครับ คือจุดที่ท้าทายมากๆเลยนะครับ คือในของเหลวเริ่มต้นที่เราได้มาเนี่ย มีตัวยาที่เราต้องการจริง ๆ อยู่แค่ประมาณ 1-5%เท่านั้นเองครับ
โหน้อยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ หรือเป็นสิ่งปนเปื้อนที่เราต้องกำจัดออกไปให้ได้เกือบหมดจดจริง ๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ต้องอาศัยความเข้าใจหลักการทางวิศวกรรมเคมี โดยเฉพาะเรื่องการแยกสารอย่างลึกซึ้งเลยครับ
แล้วทำไมความบริสุทธิ์มันถึงต้องสูงขนาดนั้นเลยล่ะคะ แล้วไอ้สิ่งปนเปื้อนที่เราต้องกำจัดทิ้งไปเนี่ย มันมีอะไรบ้างคะที่หลักๆเลย
ความบริสุทธิ์นี่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยโดยตรงของผู้ป่วย แล้วก็ประสิทธิภาพของยาด้วย ส่วนสิ่งปนเปื้อนหลักๆ ที่เราต้องกำจัดนะครับ ก็มีตั้งแต่โปรตีนอื่น ๆ ที่เซลล์เจ้าบ้านมันสร้างขึ้นมาเอง อันนี้เรียกว่า host cell proteins หรือ HCP
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีพวก DNA จากเซลล์เจ้าบ้านเหมือนกันครับ
DNA ก็ต้องเอาออกด้วย
ใช่ครับ ต้องเอาออกให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็มีเรื่องสำคัญมาก ๆ คือไวรัสครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่ต้องควบคุมเข้มงวดมาก
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีสิ่งปนเปื้อนที่เกี่ยวกับตัวยาเอง เช่น ตัวยาที่มันจับกันเป็นก้อนใหญ่ ๆ เรียกว่า aggregates หรือบางทีก็แตกเป็นชิ้นเล็ก ๆ คือ fragments
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพวกสารเคมีที่เราใช้ในกระบวนการ หรืออาจจะมีสารบางอย่างที่หลุดออกมาจากอุปกรณ์อะไรแบบนี้ด้วยครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แสดงว่าเป้าหมายที่บอกว่าต้องทำให้บริสุทธิ์กว่า 99.5%หรือบางทีอาจจะถึง 99.9%นี่คือเรื่องใหญ่จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ใหญ่มาก
เหมือนกับว่าเรามีของพันชิ้น ต้องเลือกมาแค่ชิ้นเดียว แล้วต้องมั่นใจว่าไม่มีอย่างอื่นปนมาเลย แล้วที่สำคัญคือต้องไม่ทำให้ตัวยาของเราเสียหายด้วย
ถูกต้องครับ เป๊ะเลยครับ
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ DSP มักจะเป็นขั้นตอนที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดด้วยหรือเปล่าคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นครับ เพราะมันซับซ้อนต้องใช้เครื่องมือ เทคโนโลยี แล้วก็สารเคมีเฉพาะทางเยอะมาก โดยเฉพาะเทคนิคหลักที่เราเรียกว่าโครมาโทกราฟี
งั้นเรามาแกะเรื่องโครมาโทกราฟีกันเลยดีกว่าค่ะ มันคือหัวใจหลักของการแยกสารใน DSP เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นหัวใจหลักเลย หลักการง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพเหมือนเรามีท่อหรือคอลัมน์ที่ข้างในอัดแน่นไปด้วยเม็ดกลมๆเล็กๆ ที่เราเรียกว่าเม็ด beads หรือเรซิน
ค่ะ
พอเราปั๊มของเหลวหรือซุปของเราผ่านท่อเนี้ย โมเลกุลต่างๆ ทั้งตัวยาทั้งสิ่งปนเปื้อน มันจะมีปฏิสัมพันธ์กับเม็ด beads ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
บางตัวอาจจะเกาะติดดี บางตัวไม่เกาะเลย บางตัวเกาะบ้างไม่เกาะบ้างทำให้มันเคลื่อนที่ผ่านคอลัมน์ไปด้วยความเร็วที่ต่างกัน สุดท้ายมันก็จะไหลออกมาจากคอลัมน์คนละเวลากัน เราก็เก็บแยกส่วนได้ครับ
ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ คงซับซ้อนน่าดูนะคะ
ใช่ครับ มันมีรายละเอียดเยอะมาก
มีขั้นตอนหนึ่งที่ได้ยินบ่อยๆ คือ affinity chromatography โดยเฉพาะที่ใช้โปรตีน A อันนี้เหมือนเป็นแม่เหล็กวิเศษที่ดูดจับเฉพาะยาที่เป็นแอนติบอดีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ทรงพลังมาก ๆ สำหรับการแยกพวกยาที่เป็น monoclonal antibody หรือแอนติบอดีเชิงเดี่ยว
ค่ะ
เราใช้เม็ด beads ที่เคลือบด้วยโปรตีนชนิดพิเศษ ชื่อโปรตีน A ซึ่งมันมีความสามารถในการจับจำเพาะเจาะจงมาก ๆ กับส่วนหนึ่งของโครงสร้างแอนติบอดีที่เรียกว่า FC region หรือเปรียบเหมือนด้ามจับนะครับ
จับตรงด้ามจับเลย
ใช่ครับ พอมันจับตรงนี้ปุ๊บ โปรตีนอื่น ๆ หรือสิ่งปนเปื้อนส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่แอนติบอดี มันก็จะไม่เกาะแล้วก็ไหลผ่านทิ้งไป
อ๋อ ค่ะ
กระบวนการก็คือเราปั๊มซุปผ่านคอลัมน์ load ให้ยาเราเกาะติด bind จากนั้นก็ล้างเอาสิ่งสกปรกที่ไม่เกาะออกไป wash สุดท้ายเราก็ใช้สารละลายที่มีสภาวะเป็นกรดอ่อนๆ ไปทำให้ยาหลุดออกมาจากโปรตีน A
Elute ค่ะ
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ของขั้นตอนนี้คือจากตอนแรกที่เรามีตัวยาแค่ 1-5%เนี่ย พอผ่านขั้นตอนนี้ขั้นเดียว ความบริสุทธิ์มันกระโดดไปเป็น 95%ได้เลยครับ
โห จากแค่เปอร์เซ็นต์เดียวไปกว่า 95%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในขั้นตอนเดียว
สุดยอดเลยค่ะ แบบนี้ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะ แต่มันก็คงแพงน่าดูเหมือนกันนะคะ โปรตีน A เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีต้นทุนสูงครับ แต่ประสิทธิภาพมันสูงมากจริง ๆ
โอเคค่ะ พอได้ 95%กว่าๆแล้ว แต่เป้าเราคือ 99.99%ใช่ไหมคะ แสดงว่ายังไม่จบ
ยังครับยังมีสิ่งปนเปื้อนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ต้องกำจัดออกไปอีก เราก็เลยต้องมีขั้นตอนที่เรียกว่าขัดเกลาหรือ polishing steps ต่อครับ
ขั้นตอนขัดเกลานี้ทำอะไรต่อคะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้โครมาโทกราฟีประเภทอื่นอีก อย่างน้อยๆ ก็อาจจะ 2 ชนิดครับ ที่นิยมใช้ก็คือ ion exchange หรือ IEX
IEX
ครับ IEX นี่จะแยกโปรตีนโดยอาศัยประจุไฟฟ้าบนพื้นผิวของโปรตีน คือโปรตีนแต่ละชนิดเนี่ยมันมีประจุสุทธิไม่เท่ากันที่ pH ค่า 11
อ๋อ แยกตามประจุ
ใช่ครับ เราก็เลือกสภาวะที่ทำให้ยาของเรา มีประจุต่างจากพวกสิ่งปนเปื้อน เช่น HTPS หรือพวก aggregates บางชนิด แล้วก็ใช้เรซินที่มีประจุตรงข้ามในการจับแยกมันออกมา
ค่ะ เข้าใจค่ะ
อีกวิธีที่ใช้กันเยอะคือ size exclusion หรือ SEC ครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย คือแยกตามขนาดโมเลกุล
เหมือนร่อนแป้งเลยไหมคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ คอลัมน์ SEC เนี่ยมันมีเม็ด beads ที่มีรูพรุนขนาดต่างๆ โมเลกุลที่ใหญ่กว่าอย่างเช่น พวก aggregates ที่เป็นก้อนโปรตีนใหญ่ ๆ มันจะเข้ารูพรุนไม่ได้ ก็จะไหลอ้อมๆ ผ่านคอลัมน์ไปได้เร็วกว่า
อ๋อ ตัวใหญ่ไปก่อน
ใช่ครับ ส่วนตัวยาของเราที่มีขนาดเล็กกว่า มันจะเข้าไปในรูพรุนได้บ้างทำให้เดินทางช้ากว่า ก็จะถูกแยกออกมาทีหลังครับ วิธีนี้จะช่วยกำจัดพวก aggregates ได้ดีมาก
นอกเหนือจากเรื่องแยกสารให้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยมีประเด็นอื่นที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษอีกไหมคะ ในกระบวนการปลายน้ำเนี่ย
มีครับ เรื่องสำคัญมาก ๆ อีกเรื่องคือความปลอดภัยด้านไวรัสครับ อันนี้เป็นข้อบังคับทางกฎหมายที่เข้มงวดมาก
อ๋อใช่ค่ะ เรื่องไวรัส
ใช่ครับ เราต้องออกแบบกระบวนการให้มั่นใจว่าสามารถกำจัด หรือทำให้ไวรัสหมดฤทธิ์ inactivate ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยต้องมีอย่างน้อย 2 ขั้นตอนที่ใช้กลไกแตกต่างกันในการจัดการไวรัสครับ
ต้องมีสองด่านเลย
ใช่ครับ อย่างน้อย 2 ด่าน ด่านที่นิยมใช้กันก็คือ การใช้สภาวะกรดอ่อนๆ หลังขั้นตอนโปรตีน A นะครับ ที่เรา elute ยาออกมาด้วยกรดอ่อนๆ สภาวะนั้นสามารถทำลายโครงสร้างของไวรัสบางชนิดได้ เรียกว่า low pH inactivation
อ๋อค่ะ
อีกวิธีคือการกรองด้วยแผ่นกรองนาโนหรือ nanofiltration ครับ อันนี้คือใช้แผ่นกรองที่มีรูพรุนขนาดเล็กมากๆๆๆประมาณ 20 นาโนเมตร
เล็กมากเลยนะคะ
เล็กมากครับ รูมันเล็กพอที่จะกักไวรัสส่วนใหญ่ไว้ แต่ยังใหญ่พอที่ตัวยาของเราซึ่งเป็นโปรตีนจะไหลผ่านไปได้
อ๋อ เป็นการกรองไวรัสออกไปเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วพอได้ยาที่บริสุทธิ์มากๆแล้ว ปลอดภัยจากไวรัสแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก่อนเอาไปบรรจุคืออะไรคะ
ขั้นตอนสุดท้ายก่อนบรรจุลงขวดหรือ syringe คือขั้นตอน formulation หรือการเตรียมยาให้อยู่ในรูปสารละลายขั้นสุดท้ายครับ
Formulation
ใช่ครับ คือเราต้องเตรียมยาให้อยู่ในบ้านที่เหมาะสม หรือสารละลาย buffer สูตรพิเศษที่จะช่วยให้ยาคงสภาพดีที่สุด เก็บได้นานไม่เสื่อมสภาพเร็ว
ค่ะ
ซึ่งเรามักจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า ultra filtration diafiltration หรือ UFDF ในขั้นตอนนี้ครับ UF คือการกรองเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของยา ส่วน DF คือการกรองเพื่อค่อยๆ เปลี่ยนสารละลายเดิม ให้กลายเป็นบัฟเฟอร์สูตรสุดท้ายที่เราต้องการ
อ๋อ เหมือนล้างแล้วก็เติมสารใหม่เข้าไป
ประมาณนั้นครับ ซึ่งในบัฟเฟอร์สุดท้ายเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญเช่น สารควบคุม pH อย่างเช่นฮิสติดีนเพื่อให้ pH คงที่ สารเพิ่มความคงตัวของโปรตีน เช่น น้ำตาลซูโครส แล้วก็อาจจะมีสารลดแรงตึงผิวอย่าง polysorbate 80 เพื่อป้องกันไม่ให้โปรตีนมันเกาะกันเอง หรือไปเกาะกับภาชนะครับ
ฟังดูแล้วกระบวนการปลายน้ำหรือ DSP นี่เป็นชุดของปฏิบัติการทางวิศวกรรมเคมีที่ทั้งละเอียดซับซ้อนแล้วก็ต้องแม่นยำมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนผลผลิตจากถังปฏิกรณ์ชีวภาพ ให้กลายเป็นสารออกฤทธิ์ทางยาหรือ drug substance ที่บริสุทธิ์ปลอดภัย ก่อนจะส่งต่อไปให้ฝ่ายควบคุมคุณภาพ ตรวจสอบขั้นสุดท้ายแล้วก็บรรจุเป็นยาสำเร็จรูป
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ทางวิศวกรรมเคมีจริง
ค่ะ และเมื่อเราพิจารณาถึงความซับซ้อน ความละเอียดอ่อน และความแม่นยำที่ต้องการทั้งหมดนี้นะครับ ประเด็นที่น่าจะชวนให้คิดต่อ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่า ในกระบวนการที่ซับซ้อนขนาดนี้ จุดไหนบ้างที่มีโอกาสเกิดความผิดพลาดหรือความคลาดเคลื่อนได้ง่ายที่สุด
ๆ อืม น่าสนใจค่ะ
แล้ววิศวกรหรือคนที่ดูแลกระบวนการเนี่ยเขามีกลยุทธ์ มีวิธีในการตรวจจับ ป้องกัน หรือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่อาจจะเกิดขึ้นเหล่านั้นได้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในการพัฒนาและควบคุมกระบวนการผลิตยาชีววัตถุ ให้มีคุณภาพสูงสุดอยู่เสมอครับ